เสิร์ฟต่อเนื่องโฉมหน้า 6 สาวไทยมีใครบ้างโผล่คานวันที่ 2 พรมแดงเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานวันที่ 2 ร้อนแรงขึ้นอีกระดับ เมื่อรันเวย์ระดับโลกกลายเป็นสมรภูมิความปังของตัวแม่สายเลือดไทยนำทีมโดยชมพู่อารยา วีนาปวีนา นิชาณัฐนิชา รีเบคก้าแพซีเซียอัมสตรอง แพรวแพรวนิชและอิงฟ้าวราหะที่ขอควงออร่าและพลังสวยระดับเอกฉันท์ไปยืนหนึ่งกลางคอนอย่างสง่างาม แต่ละคนคือจัดเต็มไม่มียั้ง ลุคดีไซเนอร์ high fashion ระดับ haute couture ตั้งแต่หัวจรดเท้ามาแบบไม่ซ้ำคาแรคเตอร์ท่า pose เป๊ะหน้าแน่นผิว glow เสน่ห์เฉพาะตัวของแต่ละคนโดดเด่นแบบไม่มีใครกลบใครได้เลย ชมพู่ยังคงตอกย้ำสถานะเจ้าแม่คาน ได้แบบสมศักดิ์ศักดิ์ศรีส่วนนิชาก็เรียกเสียงฮือฮาในฐานะ spokesperson ของ LL Thailand ด้วยลุคฮอลลีวูด glam ที่สวยละมุนเกินต้านวีนาในลุคสุดฟาดสู่คอนก็เอาอยู่ทุกองศา รีเบคก้า แพรว อิงฟ้าก็ไม่หลุดโผตัวแม่ทั้งอินเตอร์ ทั้งมีพลังแบบ new gen ตัวจริง